ของเก่าๆนะคะ
เยอะแยะเลย
สวยๆถ้าเอากลับบ้านไปด้วยก็อาจจะมีวิญญาณติดไปด้วย
อุ้ยอีนี่ ฉันถ่ายไปให้ตาย
เผลอ
สู้อีนี่ไม่ได้คนเดียว
ไม่เห็น
Michelin towel, Michelin bag ตัวนี้
หนึ่งฟุตเท่ากับหนึ่งล้าน สมมติว่า
หนึ่งฟุต
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงคือเหมาะสุดมาก ทั้งชุดทั้งอะไรใด
เข้ากับเขาหรือเขาเข้ากับรถยังไง
ๆ พี่ว่าเขาพยายามทำตัวให้เข้ากับรถ
แน่นอนค่ะ
มันสนุกมึงต้องไปกับเส้นทางมันแล้วมึงต้อง energy มึงต้องไปตรงนั้น มึงอย่าไป ถ้ามึงอยากจะให้มันหยุดมึงจะอ้วกแตกนี่ค่ะวิถีของแม่ค้านะคะ มาเที่ยวก็จะอยู่นิ่งไม่ได้
ถ้ารถไม่สวยเอามาจอดไม่ได้
ไม่ได้
กูรู้ว่าผัวมึงคัน มันบ้าเนาะไอเนี่ย
จะเย็นแต่มันไม่เย็นเลยอากาศอุณหภูมิมันดีมาก
กูไม่ค่อยเชื่อ
บอก
ไม่ค่อยเชื่อ หลังจากลงเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เขามาเดินเล่นในเมืองนีสนะคะ ซึ่งก็มีอะไรบ้างคะเพื่อนคุณข้าวโพดมีของแบบ
ของเก่าๆนะคะ
เยอะแยะเลย
สวย
อืมเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นกล้องมือถือสไตล์นี้ไปนะคะ
ๆถ้าเอากลับบ้านไปด้วยก็อาจจะมีวิญญาณติดไปด้วย
อุ้ยอีนี่ เพื่อที่จะรอไปทานข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ
เฮ้ยมึงตาตีตาดีได้ตาลายเสียหัวอาจจะเจอพวกชาแนลแบบ antique ก็ด้วยนะมึงแบบ
ใช่ใช่นี่ค่ะ ต่างๆ นานาคุณจะได้เห็นอะไรแบบนี้แหละค่ะ ตกระกำลำบากเนื่องจากทำตัวเอง ช้าๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะจะซูมไปให้ดูเขาให้มาเดินขึ้นบันไดมึงดูมึงใส่รองเท้ามา เนี่ยกูเลยเอ็นดูมึงจริงเลย นี่ค่ะเขาใส่รองเท้าผ้าใบนี่อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ มันถึงจะเดินสบายค่ะ
ไม่ไหวไอ้เตี้ยกูว่ากูพลาดละกูพลาดละ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสู่จุดสวยงามของเมืองนิส ต่อคิวลิฟต์ไม่ไหวขึ้นบันไดเอา
โอ้ย
เราเจอ Invisible Man นะคะยูอยากจะไปยืนไหม
We have here.
นี่ ถ้าใครไม่ทราบนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ หลังคาบ้านก็ต้องเป็นสีแดงๆส้มๆอย่างเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขามาจอดเรือใช่ไหมคะเขามาจอดเรือในท่ามกลางทะเลสูง หก ฟุต หก เมตร ฉันถ่ายไปให้ตาย
เผลอ
สู้อีนี่ไม่ได้คนเดียว
ไม่เห็นข้างหลังอะรูปธรรมดาดีกว่า
ดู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 ทุกคนจะต้องถ่ายโพดมึงดีมากกระเป๋ามึงตกลงไปเนี่ยนะอีโพด
กูกลับบ้านเดี๋ยวนี้
หลังจากขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ ตอนนี้ก็มาทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารนะคะ ร้านนี้คือร้านอะไรนะเพื่อน
แม่พูด
On a très bien déjeuné au,
pronounce the restaurant.
Au plongeoir. Hein.
ป
Plongeoir.
รองชัว
Plongeoir, pas
ปรองชัว
plongeoir.
ปรองเป็นร้านอาหารที่มีทั้งสเต็กมีอาหารอะไรคะ
เป็นอาหาร local Mediterranean Nice นะคะ
Local ใช่แล้ว
วิวสวยเตี้ยดูสิ
ใช่
เนี่ยมันถ่ายแบบ Gucci ad ได้เลยเนี่ยมึงตรงนั้นสวยมากเลย
มาถึงปุ๊บเราก็
ขอบคุณครับ We are finally here นี่ Michelin. Ooh, we got Michelin socks. We have a Michelin towel. We have a Michelin bag. We have a Michelin
อันนี้น่ารักมาก
ตัวนี้
ใช่ มีสองเซตนะคะ คุณดาบอยและคุณนานา ว่าพอแล้ว เราจะทำอะไรดีคะระหว่างนี้ก่อนจะถึงหนึ่งทุ่มนอน
เราจะอาบน้ำ
มาดูวิวของเรากันนะคะ
Oh yeah, we can definitely smoke some weed out here.
จะหาได้ที่ไหนจ๊ะ
Welcome to Monaco.
เขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งฟุตเท่ากับหนึ่งล้าน
หนึ่งฟุต
เอ้ยหนึ่งเมตรอะสมมติว่า
เนี่ยหนึ่งฟุต
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตารางเมตรอะตารางเมตรละหนึ่งล้าน
Wow.
ยูโรค่าเรือสมมติว่าเรือประมาณห้าสิบเมตร หรือห้าสิบฟุตวะสรุปฟุตหรือเมตรนั่นแหละประมาณล้านยูโร
เขาน่าจะใช้เมตรอะที่เนี่ย
เออเมตรอะเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศที่ท่าเรือ
มอนติคาร์โล
มอนติคาร์โล
ถึงเวลาแล้วนะคะเราจะมาจับรถคันที่เราจะขับวันพรุ่งนี้กันนะคะ
โอเค Can we just give Lamborghini to him?
ขอ Lamborghini ได้ไหมวันนี้ทุกคนกำลังจะสลบสลายตอนนี้เป็นตีหนึ่งของเมืองไทยและคุณข้าวโพดนอนคนเดียว
นอนคนเดียวค่ะรัวๆไม่มีสามี
Good night นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะมืดเชียว Good night เพื่อน
Good night.
ไปแล้ว
ไป
เช้าวันที่สอง Sunrise ตอนเช้า อยากไปดูบรรยากาศตอนเช้าหน่อยนะคะ นี่คือประมาณ โมงครึ่ง คุณสามีเขาตื่นไปวิ่งนะคะเดี๋ยวเราหาเขาก่อนว่าเขาอยู่ไหน เราอาจจะตามเขาไปดูว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่า ออกมาทันนะคะเจอเขา กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะทุกคน ผู้ชายคนนั้น แหมกำลังยืดตัวอยู่ เช้ามา
Wake up, we're way up. As the sun go up, we take our way up. Vitamin C ชีวิตจะได้สดชื่นเหมือนพระอาทิตย์
สตาร์ทวันด้วยสิ่งนี้เลย
ใช่ครับ every day
ทุกวันจริงๆ
อะไรมันจะเป็น backdrop ที่
ดีขนาดนี้
ที่ดีขนาดนี้ Vitamin C way up, wake up, sun's up, stay up with way up. อืม
แต่ว่าน้ำมาขวดเดียว <laughs>
แบ่งกันก็ได้
เดี๋ยวเราจะใช้ขวดนี้แหละเดี๋ยวไปเติมน้ำเอา
อืม
เห็นไหมมันมีวิ่งตามมาทัน
เออ
เติมพลังทุกเช้าด้วย Way Up นะคะเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมากๆกับวิตามินซีเป็นประจำทุกเช้า แล้วเรากำลังจะเดินไปตรงนี้ค่ะ สวยมาก
ออกกำลังกายเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคนนี่พร้อมแล้วชุดนี้วันนี้เราจะไปขับรถนะคะกันตอนเช้าคันที่เราจับได้นะคะจะเป็นตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะนี่เขาเริ่มกันแล้วคันนี้เป็นของคุณมาริโอค่ะคุณมาริโอนี่รถคุณเหรอคะ
รถคันนี้ครับพี่นานา
อ๋อนี่ของคุณมาริโอ
ของโอแต่ก็ไม่ใช่ของโอครับ
ของโอวันนี้ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
โอเคครับคุณวิกกี้ไหนรถคุณวิกกี้คะ
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือเปล่านะคะเพราะ Ferrari มีสองคัน
อุ้ยตายแล้ ว
มันดีมากเลยอะสมฐานะ
ยังไงก็คือ Ferrari สักคันหนึ่งนี่แหละเนาะไม่รู้คันไหนเหมือนกันและคันนี้นะคะ คิดว่าจะเป็นของเราอย่างแน่นอน นี่ศูนย์สองค่ะคุณนานาคุณเวค่ะคันนี้และคันแรกนะคะ Lamborghini คันนี้จะเป็นของใครอันนี้ไม่แน่ใจ ของเราคันนี้ คุณเวขับเมื่อไหร่ดิฉันต้องมีสิ่งนี้ <laughs> และนี่ก็อีกคันหนึ่งนะคะ โอ้ my god เลิก มึงคะมึงคือเหมาะสุดมาก
ใช่ไหมคะ
ทั้งชุดทั้งอะไรใด
รถเข้ากับเขาหรือเขาเข้ากับรถยังไง
ๆพี่ว่าเขาพยายามทำตัวให้เข้ากับรถ
แน่นอนค่ะ
หมวกเอยอะไรเอยมันเยอะไปหมดทุกสิ่งแน่นหมดทุกอย่างจริงๆชนะเลิศค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อย่าให้เวียนหัวมากนะคะวันนี้
จะพยายามจะ
เพราะว่าโค้งเยอะมากแต่เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกหนึ่งชั่วโมง
ก็ โอเค
นะเดี๋ยวมามีถ่ายให้ก่อนคันนี้ ดนตรีนำแล้วค่ะเขาบอกให้ฟังเสียงวอด้วยนะคะคุณก็คือจะฟังเพลงมากกว่าฟังฟังวอใช่ไหม ครั้งแรกของคุณดาบอยใน Ferrari
ใช่
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกที่ได้ขับนะ
ได้ขับ
เคยเข้าไปนั่งทำเป็นแบบว่า
ถ่ายถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย
เออขับไม่เป็น
ไปกันต่อนะคะตอนนี้เรากำลังจะ
Okay, number two, number three, let's go. Just
ไป
uh, one minute. Uh, you have a bicycle coming.
รอบ บ่ายจริงๆก็ไม่บ่ายนะเที่ยงเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เออยังไม่กินข้าวเที่ยง
Okay, after the bicycle, you can go.
ปกติหมามีไม่ชอบใช่ไหมเฟอร์เฟอร์รารี่
ก็ตอนนี้ชอบก็ได้แล้วค่ะ โอ้โห
ว้าว
ว้าวว้าวเดี๋ยวจะชินกับ กำลังมันนิดนึงนะเดี๋ยวนี้
ชอบรถเบนซ์
วันนี้เราได้ขับรถเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน
Yeah.
ครั้งแรกนะคะของ Ferrari ทั้งขับแล้วก็นั่งไปด้วย
มีเคยขับไหมเฟอร์
ยังเลยค่ะ first time
เคยนั่งมั้ย
เออเคยนั่งไม่ใช่ไม่ไม่เคยนั่งแต่ยังไม่เคยขับ โอ้โห นี่ไม่ได้ใส่ชุดนี้แบบนานมากเธอจ๋าหลังจากแบบว่า ยี่สิบ ปีผ่านไป
ยี่สิบ ปีแล้วเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะที่ไม่ได้ใส่ชุดเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีแบบหน้ากากกันไฟวุบเข้าไปให้เราอีก ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นไซส์ baby ไซส์เด็ก คือเหมือนมีใส่ได้ก็บุ๊กลินใส่ได้ เหมือนพี่ชายจะพร้อมกว่าใครใดๆแล้วอะ
คนแรก
ดูดิ
พี่ชาย
ว้าว พร้อมค่ะ โอ้โห คุณดาบอยพร้อมมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า experience ครั้งนี้จะสนุกสนานขนาดไหน
เป็นยังไงนะ
จะเป็นยังไงนะ อ้าวมึงแว่นแว่นมึงไม่พอ มึงเติมอีกอันนึง ใส่เข้าไปที่คอสามอัน
เหมือนคนบ้า มึงกูกลัวอ้วกแตกอะเตี้ย
อ้าวนี่ไง
G-force เหมือนเหมือนเหมือนแบบ roller coaster เลยอะกูกลัว
เอาหน้า เอาหน้าเขาแบบว่ามี
บอกความจริงกูนะเพื่อน
มันสนุก มึงต้องไปกับเส้นทางมันแล้วมึงต้อง energy มึงต้องไปตรงนั้น มึงอย่าไปอ้าถ้ามึงอยากจะให้มันหยุดมึงจะอ้วกแตก
โอเค
ถูกปะ
ไม่อ้วกหรอกสามนาทีกูก็ไม่อ้วกหรอกอ้วกก็ไม่เป็นไร
Let's go.
เป็นไงคะ
สนุกมาก อยากขับ สนุกมาก ชิล ไม่มีอะไรเลย
ไม่อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยแบบ มันมันมาก แค่นั้นเองสนุกมากเกลากมื้อเย็นแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้ไปขับรถมาทุกคนก็ปวดหัวกันมาก เพราะว่าหลายโค้งมาก แล้วก็บางคนขับคนเดียวตลอด แล้วก็มาทานอาหารที่ร้านอาหาร ซึ่งเดินมาจากโรงแรมประมาณ สาม นาที เปิดวันนี้ด้วยหางปลาของคุณข้าวโพด
คุณข้าวโพดอยากเป็น
Day สามของเรา เมื่อกี้ใครเหยียบหางปลามึงคะ
ฝรั่งเศสเจ้อยู่คนหนึ่งกูว่าอิจฉากู
อะไรแบบนี้จะได้เห็นในต่างๆนานาค่ะ วันนี้เราจะล่องเรือนะคะเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ไปที่กลางทะเลนู้นเลยนะคะ เพื่อจะไปมอนติคาโลนะคะ คุณนุกกี้วันนี้คุณสวยมากค่ะ ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ โอ้คุณมาริโอคะวันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมมากเลยครับพี่นานา
ล่องเรือนะคะ
ล่องเรือครับไม่ได้ขับรถวันนี้
โอเคค่ะ นานาวันนี้ค่ะ Day สามของเรานะคะ และนี่ก่อนค่ะ รายการทางด้านนู้นเขากำลังถ่ายทำอยู่เห็นไหมนะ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 พ่อหนุ่มคอนเทนต์ไปค่ะ เราจะย้ายมาอยู่ด้านบนเนื่องจากว่ามุมดีมาก และขอสังเกตนางแบบคนนึงนะคะ หางปลายาวเวอร์มึงดูค่ะ ไปได้อีกมึงไปได้สุด
ดูทำงานหนักมากเลยเนี่ย
โอ้โห อะไรทำงานหนักนะ เหมยตูทำงานหนักมากค่ะเพื่อนมึงนี่ค่ะ นักข่าวมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่
เวจะสู้คุณข้าวโพดไหมคะ
ไม่สู้หรอกค่ะเนี่ยคู่ competitor ฉันมีคนเดียวคือ The Boy Way
นี่ค่ะวิถีของแม่ค้านะคะมาเที่ยวก็จะอยู่นิ่งไม่ได้ต้องถ่ายน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมมึงหล่นลงไปนะเกีย
หล่นลงไป
นี่ค่ะ Live White Diamond นะคะเราได้มาไกลถึง
ใช่ค่ะ โมนาโก
มอนติคาโลโมนาโคนั่นเองนะคะเป็นไงล่ะ
ใช่ค่ะ
มันหอมยังไงบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
Glam Glow สำหรับสาวติด glam นะคะ
ค่ะ
สาวแรดก็ต้องอันนี้ค่ะ Sexy Baby ค่
มึงเลยเหมาะ
ขอเลยข
ะ
กับมึง
อเลยขอเลยขอเลยขอเลย ใช่
สาวแรก
Sweet Love Sweet Love สาวหวานคุณหนูค่ะ
ใช่ ได้หมดนะจะหวานก็ได้อ่า
ได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะเป็นสาวไหนวันไหนนะคะ
เราก็สามารถที่จะเลือกกลิ่นได้ตามชอบใจ
ถูกต้องค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยค่ะตะกร้าต้องกดแล้วแต่แม่ค้าทุ่มทุนขนาดนี้ต้องกดแล้วค่ะต่างๆนานาก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้ค่ะก็จะทำงานให้ได้สองคอนเทนต์นะลงเรือกันมาเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราก็ได้มาเดินดูเรือที่มารีนานะคะเป็นไงคะคุณพ่อลำไหนดีคะสนใจ
แค่นี้ก็พอ I'm happy with this.
ลำนี้ อ๋อเหรอทำไมมามี happy อันนู้นอะ lady อะไรสักอย่างนู้นนะเรือลัมโบก็มีนะชุดที่สองของวันมีประมาณสามกระเป๋ามา
อะไรนะครับ
มีประมาณกี่กระเป๋ามา
มีแค่กระเป๋าเดียว
เคยแบบ under หรือ over dress ค่ะ
เคยแบบว่ามีเท่าที่แบบว่าจำเป็น
อืม
ซึ่งน้อยครั้งมาก
นั่นไงแค่พูดยังจะนึกช้าเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเพราะปกติโดยมากแล้วก็จะเยอะมากมากกว่าหนึ่งใบ
ปกติจะต้องเอามาเยอะมากครับ แต่ว่ามันจะมีแบบว่ามีแค่ครั้งหนึ่งที่แบบว่ามีไม่ครบ
อ่า
แต่ว่าถ้ามาต่างประเทศอะ
ส่วนมากจะเกิน
เกิน แต่ว่าถ้าภายในประเทศอาจจะไปซื้อที่อื่นมีฮะ
มากกว่าครบ ถ้าภายในประเทศสมมติว่าขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยมันสามารถจะไปซื้อเป็นของใหม่ได้
ใช่
แต่ที่นี่ก็ต้อง
ซึ่งไปต่างประเทศมันก็ซื้อใหม่ได้แหละแต่
แต่ชอบเตรียมมา
ใช่
เรามาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ museum ที่เป็นคอลเลกชันรถเก่าแก่ของฟ้าชายมานาโคนะครับ เราจะมาดูกัน
เกิดอะไรขึ้น
ชอบใหม่ๆ
กำลังคุยกันเรื่องรถครับ น้องมีคุยถึงคอลเลกชันของน้องเขาที่บ้านครับ
หลังจากเมื่อกี้เราได้ดูรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะที่ museum อันนี้เราก็กำลังจะไปคาสิโนซึ่งก็เดินมานิดนึงจากตรงที่เราไปดู museum นะคะที่รถคณะเราก็มากันครบเกือบทุกคนคนนี้ค่ะมึงไม่ถือธงด้วยอ่ะถือธงเยอะเยอะเยอะคณะลูกทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งเลยนะคะแค่ขึ้นมาโค้งเดียวเนี่ยนะคะก็เจอที่ช้อปปิ้งแล้วอ่ะเดินยังไงไหนเดินยังไง เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ฮะ
เพราะว่าอะไรทำไมเดินอย่างนี้
เพราะว่า มันหลุด
รองเท้าขาดไหนเปิดดิ
มันไปแล้ว
มันขาดไปแล้วนะไปเข้าไปค่ะบ้านพี่เวเลยค่ะแถวเนี้ยพี่เวสามารถนอนแล้วอยู่ที่นี่ได้เลยค่ะเรามาถึงคาสิโนแล้ว
ไปแล้ว
คุณข้าวโพดมาเพื่อการนี้ค่ะนี่ เป็นไงล่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเมื่อกี้เราไปดู museum ของรถมาแล้วอันนี้ไม่ใช่เป็น museum นะคะ อันนี้เป็นรถจริงๆ ที่จอดอยู่หน้าคาสิโนแต่นี่คืออันนี้เขาเป็นมอเตอร์โชว์หรือไง
ไม่รู้แต่ว่ารถเยอะมากรถสวยๆทั้งนั้นถ้ารถไม่สวยเอามาจอดไม่ได้
ใช่ไหม ไม่ได้
ไม่แล้วเขามีแบบว่าป้ายจอดรถปะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่อีโพดถ่ายทุกคันแล้วตอนนี้ทำเป็นเหมือนรถตัวเอง
คันนี้
คาสิโน ชื่ออะไรนะคาสิโนมอนติคาร์โลสวยจริงๆทุกคัน เดี๋ยวคืนนี้เรามาคาสิโนกันนะคะที่นี่ไปทานอาหารกันก่อนนะคะมื้อเย็นและนี่มื้อเย็นวันนี้นะคะเขาพาเรามาทานที่ร้านอาหารที่แบบโอ้โหวิวสวยมากผู้คนแห่กันมาอยู่ตรงนี้ค่ะนี่มาถ่ายรูปกันนี่เอง ปิดท้ายวันนี้นะคะ ด้วย
เรื่องอะไร
การไปคาสิโนหรือไม่
ไม่รู้ครับ
มาลุ้นกัน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูการนั่งนั่งในรถก่อนว่าจะหลับ
ว่าจะหลับไปเบอร์ไหน ลมเย็นมากอิ่มสุดๆร้านอาหารเมื่อกี้ที่เรามาชื่อร้านอะไรนะคะ
ซีโต้ C E T O
แนะนำค่ะ
โอ้
ใครมาที่นี่นะคะ
วิวสวยมาก
วิวสวยสุดๆดูหัวดิไปนอนดีกว่าเป็นไงบ้างคะทริปเราวันนี้
Oh my god
ทริปเราเนี่ยมันดีงามพระรามแปดมากเตี้ยคือเราเนี่ยได้ครบทุกอย่างนะคะพักผ่อนนอนหลับกินดื่ม
อืม
drink นะคะ
เดี๋ยวจะไปดื่มต่อด้วย
ดื่มต่อแล้วเราจะไปช้อปปิ้งกูรู้ว่าผัวมึงคันแล้วอยากจะเสียเงิน
เป็นการ testing ตอนนี้นะคือพี่เวเนี่ยเขามองแล้วว่าที่ไหนที่สามารถไปได้บ้างเมื่อกี้เขานั่ง search แล้วเว้ย
มันบ้าเนาะไอเนี่ย คือเวเนี่ยมันดูแต่งตัวแรงสุดคือคนที่จะต้องมา compete กับพ่อก็คือโพดแล้วก็ daboyway นะคะเท่านั้นคนอื่นเขาก็แต่งใช้ตั้งแต่เริ่มทริปแต่งตัวแรงนี่จะไปซื้อของอีกนะคะเริ่มคันมือคันไม้เนาะ
เท่านั้น ตั้งแต่เริ่มทริป ใช่ ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอดูวิวก่อนเตี้ยพาไปตรงนู้นตรงนู้น
ดูวิวค่ะดูวิวค่ะ
มันสวยอ่ะ
เมืองนี้สิมันสวยจริงๆเลยอ่ะ
อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดี
ดูสิ
สวยเนี่ย
สวยมาก
อันนี้คือต้นลาเวนเดอร์นะคะแต่ว่ามันหมดหน้าละเอามือมานะคะเพื่อนเอามือมาค่ะ
แต่นี่แพ้อะไร
อ้าว
เนี่ย แล้วมันจะทำไง
ก็หอมไงมันเป็นน้ำมันลาเวนเดอร์ออกมา เห็นไหม
ไม่ใช่โรสแมรี่มันจะไอ้นี่กว่านี้นิดนึง
หอมจะตาย
เรามากันที่เรามากันที่ไหนนะคะ ชาโตเคลมาเพื่อที่จะมาชิมไวน์กันนะคะวันนี้ last day นะคะวันนี้เราก็มาเดินเล่นเดินเล่นกันที่ เมืองนีสนะคะ ไปดูสัญลักษณ์เขาหน่อยค่ะคุณข้าวโพด
ไปค่ะ นี่คือน้ำพุอพอลโลนะคะ
ทำไมต้องเป็นอพอลโลไหนเล่าสิ
ก็ก็อพอลโลก็มันก็คงจะไม่รู้กูไม่รู้อธิบายอีนี่อยู่ดีไม่เตือนกูไม่เตรียมกูเลยกูจะได้หา info
ไม่มี info ใดๆ
ไม่มี info ใดแล้วก็อีกก็มันคือรูปปั้นอพอลโลแค่เนี้ยมึง
เออโอเคอ่ะ เอาตามนั้นนะคะลอง
<laughs> เอาตามนั้นแหละค่ะ
search ดูแล้วกันนะคะ ใครรู้ก็ใส่
อ๋อก็เกี่ยวกับทะเลไงใกล้ติดทะเลหรือเปล่าเหมือนแบบสงขลาบ้านมึงเงือกอ่ะเงือกสงขลาบ้านมึงอ่ะอ่ะอย่างนั้นอ่ะจบนะ
อ่า เออนางเงือก เอออ่าอ่าอ่า ขึ้นภาพสงขลา
อ่า
อ่า แล้วก็นี่ก็คืออพอลโล
เย่
อ่ะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ
โอเค มาแล้วค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้
Oh my god, damn.
อยากกินหอยต้องได้กิน
ใช่แล้ว
มาทั้งทะเลเลยนะคะ
ทั้งทะเลแต่ว่าแล้วแต่
ลูกแล้วแต่ลูกค้า
คุณข้าวโพด
ลูกค้า
อ้าว
แต่บางคนก็จะเลือกไปกินโซนตรงโอทาว
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่ถ้าเป็นซีฟู้ดแบบจัดเต็มก็ต้อง เน้นที่นี่
เอาหกเลย
เพราะเขาเป็น เขาเป็นเจ้าเก่าแก่
อื ม เขาไปได้หอยมาจากไหนเนี่ยมันสดขนาดเนี้ย
แล้วก็แล้วก็จะไม่มี main course แหละ
ใช่
เขาก็จะปิดท้ายด้วยขนมปังค่ะ
Day สุดท้ายนะคะ ก่อนจะไปขึ้นเครื่อง มีผู้ชายคนนี้มาเล่นน้ำนะคะ เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันไม่หนาวเลย อีบาสลงไป ลงไปเลย
ไปเลย
โอ้
เมดิเตอร์เรเนียนมึงว่าไง
เรียกกูว่าหาเรื่อง
เป็นไงบาส
หาเรื่องหาเรื่องอ่ะแต่ก็ยังได้ลงไง
หนาว หนาวใช่ไหม
ก็ยังถือว่าได้ลงไง
ทุกคนคิดว่ามันหนาวไหม
มึงไม่ต้องคิดแล้วเขานั่งอยู่ตรงนี้ยัง
ไม่หนาวถ้าหนาวก็สั่นแล้วดิ
ก็เราก็หนาวนะเอาจริงๆแล้ว
มันจะแกล้งเรา
มันไม่สั่นน่ะ
มันแกล้งเราให้เราลง
มันแกล้งเราให้เรา
จริง
โอ้ย
ลงไปแล้วเราจะ เสียเส้น
it's really not จริง
จริงปะ
อากาศแบบน้ำดีมาก I'm not even lying you คิดว่ามันน่าจะเย็นแต่มันไม่เย็นเลยอากาศอุณหภูมิมันดีมาก
กูไม่ค่อยเชื่อ
บอกเลยไม่เชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อ
ๆอ๋อ
และนี่คือชุดออกกำลังกายของคุณนานานะคะ ใส่ sneaker เรียบร้อยพร้อม ชุดออกกำลังกายคุณข้าวโพด อีหอกชุดอะไรมึงก่อน กูไม่ get เลยอะ อี พี นี้ พักแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่เร็วๆนี้ อี พี หน้า หรือจริงๆแล้วคืออาทิตย์หน้า มาฝรั่งเศสอีก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ มากับเพื่อนร่วมทริปคนนี้อีกเหมือนกัน Good night นี่ค่ะ เพื่อนเขานะคะ ขึ้นเรือมาแล้วเนี่ย ก็ต้องไปหาเครื่องดื่มมาให้
โอ๊ย
สมใจไหมคะ daddy
Oh yeah.